สวัสดีครับวันนี้มาดูตัวอย่างของ Squid Game Season 3ที่ปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหเรียกว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวซึ่งพระเอกของเราเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงไปดูตัวอย่างในอันนี้ฮะมีอะไรกันบ้างในตัวอย่างฮะมีการเผยภาพกันมาเลยครับว่าตัวของทหารใส่ชุดสีชมพูมีการแบกพระเอกปล่อยออกมาครับซึ่งแบกพระเอกมาในสภาพที่เราโอ้โหจิตใจแตกสลายกันเลยฮะเพิ่งสูญเสียจองแบกันมาฮะแหมนอนอยู่ในโรงซึ่งฉากก็ตัดไปที่ตัวของเกมที่จะมาเล่นกันใหม่ฮะคราวนี้จะมีสัญลักษณ์มีดอยู่ข้างหลังซึ่งเกมของอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรฮะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมีการเลือกฝั่งโดยเครื่องไอกาชาปองนะฮะซึ่งโผล่ออกมาเนี่ยจะมีสีอยู่2สีไม่ว่าจะเป็นตัวของสีแดงและตัวของสีน้ำเงินหรือสีฟ้าอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะซึ่งตัวของสีแดงฮะแหมเหมือนเดิมฮะนั่นก็คือพระเอกของเราฮะหลังจากที่สูญเสียจองแบฮะต้องมานั่งเล่นเกมนรกนี้อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องคนทองฮะหมายเลข222กับตัวของคิมจุนฮีครับอันนี้พี่แกก็ได้เจ้าตัวของหนุ่มขี้ยาของเราฮะผู้เล่นหมายเลข124พี่แกก็ได้หรือตัวของแม่พี่ติ๊กกินสีฮะตัวของจางอึมจานะครับผู้เล่นหมายเลข149พี่แกก็ได้ตัวของพ่อหนุ่มดวงดีฮะผู้เล่นหมายเลข125อันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือตัวของพ่อหนุ่มคีโตฮะผู้เล่นหมายเลข333อันนี้จะอยู่ในทีมสีแดงฮะซึ่งตัวของทีมสีน้ำเงินนะฮะก็จะมีผู้เล่น120นะฮะอันนี้พี่เกก็ได้ตัวของเจ้าแม่คนทรงที่สาบแช่งเขาไปทั่วฮะในเกมอันนี้ก็ได้ทีมสีเงินเหมือนกันแล้วก็พี่ติ๊กกินสีฮะหมายเลข007ฮะฮักยองซิกนะฮะอันนี้พี่เกก็ได้แต่ประเด็นไอตัวพี่ติ๊กกินสีเนี่ยไปเจอกับแม่ตัวเองกันด้วยฮะที่อยู่คนละสีกันแล้วเรียกว่าแม่น่าจะปวดกันอย่างแน่นอนรู้จะเล่นออกมาเป็นยังไงแต่ว่ามีอยู่คนนึงฮะเรียกว่ามันยังไม่รู้เลยฮะว่าพี่แกได้สีอะไรนะนั่นก็คือตัวของผู้เล่น388ตัวของคังแดโฮฮะอันนี้ยังไม่บอกนะว่าได้ตัวเป็นสีอะไรแต่ให้ผมเดาฮะไอตัวของผู้เล่นที่ได้ทีมสีน้ำเงินเนี่ยตายหาแน่นอนแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ไอตัวผู้เล่น388อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับและในเกมฮะก็มีการแจกอาวุธกันด้วยในไอเกมกาชาปองเนี่ยซึ่งทั้งสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับว่าได้อาวุธอะไรแต่ให้ผมเดานะไอกล่องแบนๆอย่างนี้น่าจะเป็นมีดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะหลังจากที่เล่นเกมกันเสร็จนะฮะตัวของแม่พี่ติ๊กกินสีฮะไอผู้เล่น149เนี่ยผมรับประกันว่าพี่แกต้องปวดตับกันอย่างแน่นอนเพราะในภาพเนี่ยก็เห็นกันแล้วว่าพี่ติ๊กกินสีไม่น่าจะรอดนะฮะและตัวของผู้เล่น456พระเอกของเราฮะซองกีฮุนของเราฮะน่าจะไปเก็บใครสักคนฮะทำให้พี่แกนี่หน้านี่ถอดสีกันเลยเขาเรียกว่าจะแตกสลายอยู่แล้วจิตใจของพระเอกฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งในระหว่างเกมที่เล่นกันอยู่ก็เล่นเกมกันเสร็จก็มีการโหวตออกกันด้วยซึ่งให้เราสังเกตฮะมันจะมีทั้งเล่นต่อกับไม่เล่นต่อแต่ให้เราสังเกตฮะพระเอกของเราเนี่ยเรียกว่าหมดสภาพฮะโดนใส่กุญแจมือแล้วก็ไม่ได้ไปเลือกโหวตกันด้วยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฮะแต่ว่าพระเอกของเราในสภาพนี่น่าจะอิดโรยกันแล้วซึ่งในการโหวตฮะก็เหมือนเดิมก็มีตัวเงินเนี่ยแหมเขาเรียกว่าทำให้ผู้เล่นนี่เขาเรียกว่ายอมเสี่ยงกันเหลือเกินจะมาเล่นกับไอ้ตัวเกมนี้ทางด้านอีกเส้นเรื่องนึงที่น่าสนใจนั่นก็คือไอ้ตัวเจ้าหน้าที่ชุดสีชมพูหมายเลข11ฮะซึ่งเธอคนนี้นี่เอาอีกแล้วครับแหมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันที่โผล่ออกมาซึ่งพี่แกก็ไปช่วยตัวของตัวผู้เล่นพ่อลูกอ่อนที่ เคยเจอกันฮะคราวนี้จะเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องไปเจอกับไอตัวของผู้ช่วย Front Man ที่ใส่ชุดดำเนี่ยต้องมาเจอกันในสถานการณ์ไหนอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเส้นเรื่องนี้นี่น่าสนใจนะเพราะว่าพี่แกหลบหนีพายผู้เล่นพ่อลูกอ่อนเนี่ยออกไปแต่ว่าเจอกับไอ้ผู้ช่วย Front Man ที่ใส่ชุดดำเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่าทางด้านอีกเส้นเรื่องนึงที่น่าสนใจใส่ตัวของผู้ชม VIP เข้ามาฮะซึ่งคราวนี้เราจะได้เห็นเลยครับว่า Front Man เนี่ยนั่งอยู่ด้วยและตัวของผู้ชม VIP เนี่ยจะมีผู้ชมที่เป็นผู้หญิงกันด้วยอันนี้น่าสนใจว่าไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาติแน่นอนแต่ว่าเขาจะมาดูอะไรอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะและอีกอันนึงครับที่หลายคนเนี่ยออกบ่นกันเหลือเกินนะฮะว่าไอ้น้อง Front Man เนี่ยมึงออกทะเลไปเหลือเกินแล้วไม่ยอมมาถึงสักทีไอ้ฮังจุงโฮนะครับไอ้น้อง Front Man เนี่ยมาถึงเกาะแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงฮะไอ้ฉากที่อยู่บนเรือฮะแต่ว่าพี่แกเนี่ยมาคนเดียวแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงซึ่งโผล่มาเนี่ยมาบุกเขาพกปืนไปด้วยคราวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะมาเคลียร์กับ Front Man กันหรือเปล่าซึ่ง Front Man เนี่ยในซีซั่น2เนี่ยโอ้โหยังเรียมกันเลยฮะเจอกับน้องชายตัวเองจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันนะครับและในตัวอย่างฮะเราก็จะเห็นในสีหน้าท่าทางของพระเอกเขาเรียกว่า แตกสลายกันเหลือเกินซึ่งย้อนความกันไปหน่อยฮะในซีซั่นแรกเนี่ยพี่แกก็เก็บผู้เล่น218ฮะทำการไปคุยกับร่างมะม่วงฮะกับตัวของโชซังฮูนะฮะพี่แกนี่เก็บคามือกันเลยโอ้โหพี่แกนี่ก็แตกสลายไปทีนึงพอมาซีซั่น2จองแบของเราฮะโดน Front Man นี่ตัวเย่กันไปฮะโอ้โหบอกเลยว่าพระเอกของเราเนี่ยแหมเสียใจกันเป็นอย่างมากมาในซีซั่นนี้ฮะภาค3เนี่ยทั้งไปเก็บผู้เล่นในเกมไอกาชาปองหรือตอนโบเนี่ยพี่แกทำหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าบอกตรงฮะพี่แกจะแตกสลายจะไม่ไหวกันอยู่แล้วคราวนี้ last boss เนี่ยน่าจะไปเจอกับน้องคนท้องครับตัวของผู้เล่นหมายเลข22อย่างคิมจุงฮีคราวนี้จะเป็นยังไงซึ่งให้ผมเดานะก็คือพระเอกของเราเนี่ยชนะไอตัวของน้องคนท้องเนี่ยแต่ว่าน้องคนท้องเนี่ยเอาเด็กเนี่ยน่าจะฝากไปตัวของน้อง Front Man หรือเจ้าหน้าที่หมายเลข11เนี่ยเอาออกไปแหมอันนี้ก็เป็นโจทย์อีกแบบนึงแล้วพระเอกของเราเนี่ยคือไม่ต้องมานั่งเล่นเกมแล้วมาเป็น Front Man คนต่อไปอันนี้เนี่ยน่าสนใจกันเป็นอย่างมากหรือตัวของน้องหมายเลข222น้องคนท้องเนี่ยชนะพระเอกฮะทำการตัวเย่ตัวของพระเอกของเราตายไปแล้วก็หนีไปพร้อมกับตัวเองแล้วก็ลูกของแกเนี่ยเป็นผู้ชนะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันซึ่งถามว่าพระเอกของเราเนี่ยจะตัวเย่หรือว่าจะเป็น Front Man เนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปฮะเพราะว่าSquid Game ซีซั่น3เนี่ยฉายปีนี้อย่างแน่นอนไม่รู้จะออกมาทางไหนอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันนะครับ